มึงกับกูขาดกัน เจ้ยจำได้แล้ว
บักแยม
เดี๋ยวนี้มีนัดกับลิเดียไว้
โอ้โห เดี๋ยวมีนัดกับใครนะ
ลิเดีย
ร้องเพลงอะไร
ไม่ว่าง
อะไรไม่ว่า
จริงๆจำได้แค่นี้
ร้องดิ ร้องดิร้องดิลิเดียมึงรู้จักอ่ะ
ไม่ว่างจริงๆก็ทิ้งกันไปแล้วนะ
ใช่ใช่เหรอ
ความหักความหมักมาแลนกลุ่มคือกระสุมงุมหัว
ปัดโท
ความหักมาพอๆคือกระทองงุมไว
เอาโด
อีหลาเอ้ยอีคำเอ้ยอีสนานหมาสาสัวสารเลวอย่างดีเอ้ย ขาดองแพงปันใดทางอายสี่ไปแต่งขาดองแพงเป็นล้านทางอาย สี่แต่งเอา นางเอ้ย
นางเอ้ยนางเอ้ยหมาสีแม่มึง
เฮ้ยโอ้โหตั้งแต่ที่มึงพูดมานี่นางเอกในคำนี้ชัดสุดเลยเนี่ย
คำนี้ได้ยินบ่อย
โอ้
เจ้ย
อีหยังอ้าย
มีเรื่องสิบอก
อีหยัง แย้ม
อีหยัง
ดอกบัวงามงาม
ดอกบัวใส่นั่นพื้นธรรมดาผมมีดอกบัว
เวนในเรื่องมึงไม่ได้ดูไงวะ
มากันตากล้อง
ในเรื่อง
อุ้ยดอกบัวดอกบักใหญ่หนึ่งเลยนะ
งามงามคนเดียวเลยอ่ะ อยากได้อยากได้อยากได้
ข้ามศพกูไปก่อนสิทั้งนั้นน่ะ
แวะทุกเรื่องแวะทุกเรื่อง
ใจอยากได้
แวะทุกเรื่องแล้วก็เป็นเรื่อง
ฮะ
ใจอยากได้
ชีวิตคนโสดเอาอะไรมากมายวะใจอยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้ดอกบัว
จะได้ดอกบัว ไปเบิ้งสิไปเบิ้ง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 
บอเบิ้งให้หน่อย
นี่ภาษาอะไรของมึงเนี่ย
ไปยืนมองนั้นจีล่ะแล้วก็อยากได้อยากได้ไป
เดี๋ยวโดนถีบ
เฮ้ยมันเคยดูอะดิ
เจ้ย
ไม่แย้ม
อะไร
ยิบไผ่แน่
หยิบอะไรอ่ะพูดไทยสิวะพูดลาวมาแล้วงง
หยิบดอกบัวให้หน่อย
หยิบไปไหนกูเป็นคนไปหยิบหรอกในเรื่องมึงต้องเป็นคนไปหยิบหาขัวมึงสันดานเอ้ย
ใจรักแยม
ไม่เอาแล้วใจ
มาแยม
ตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไป
เอาเลยเว้ยเฮ้ย
มึงกับกูขาดกัน เจ้ยจำได้แล้ว
บักแยม
เดี๋ยวนี้มีนัดกับลิเดียไว้
โอ้โห เดี๋ยวมีนัดกับใครนะ
ลิเดีย
ร้องเพลงอะไร
ไม่ว่าง
อะไรไม่ว่า
จริงๆจำได้แค่นี้
ร้องดิ ร้องดิร้องดิลิเดียมึงรู้จักอ่ะ
ไม่ว่างจริงๆก็ทิ้งกันไปแล้วนะ
ใช่ใช่เหรอ
เรื่องกู ใช่
อย่าง
ไม่ต้องโทรศัพท์ไปหานะ
หมอ
กูใช้อินเทอร์เน็ตแล้ว
โอ้โห นี่สมัยนั้นดูมีเหรอ
ไรบียอน
ฮะ
และแล้ว
กูจะไปอยู่กับไรบียอน
และแล้วในที่สุด
เพียวเพียวจะลังไงครับ
และแล้วนู่นไงป้ายยังไง
อ๋อ
ปวดขี้จนลืมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหรอ
แล้ว โอ้ยเหงื่อแตกเลยเหงื่อแตก
จะเจอกันอีกเลย
และอยู่ทั้งเรื่องด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ว่าจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับ นั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลย ปะโทกดเลยดิ ไปละ bye.